ครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ ให้กับ โหลนคนตะโบดด้วยนะครับ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ด้วยนะครับ ทุกการติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกับโหลนคนตะโบด ที่พึ่งที่พึ่งน่าจะคนละคลิปกันนะครับ อันนี้ลงคลิป ครับสวัสดีครับ
ผู้ดีเราไม่ไปดูเลยหรอก
เหมือนเคยนะครับ
ก็จ้อง
โหลนคนตะโบดเหมือนเดิมนะครับ
ก็จ้องเลย
ครับสวัสดีครับ
จ้องโรงพยาบาล ก็จ้องแต่ว่า
วันนี้มา
เห็นแล้วไหม
ในน้ำตกอีกแล้วครับ กับทีมงานเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยหันไปนู่นพอดีเลยกู
หลานก้อนอ่ะก้อนมาโลกัน
คนเดิมนะครับ
ตรงลิ้นบังตรงลิ้นบังตรงลิ้นบัง
อ่าบ๊อบคนรอเหมือนเดิมนะครับ
โอ้ โอ้ก็รู้ว่ามันมีอย่าง
อืม กับฟ้าพิโรธนะครับ ให้ดูน้ำตกอีกนะครับสวยๆนะครับ ช่วงใต้ๆนะครับ ไม่รู้ฝนจะตกจะก่อนอีกไหมนะครับ นี่ครับ สวยครับ น้ำประปาบ้านผมก็ไปจาก ที่นี่หมดเลยนะครับมันเป็น ปลาภูเขานะครับ ไปไปยืนสักคนสิ ไปขึ้นไปยืนบนโลกคน งามนะครับ เย็นสบายมากเลยนะครับ ไอน้ำมาเลยนะครับ โดนลมเย็นเย็นครับ สบายมากเลย แต่ช่วงนี้เขาละงด นักท่องเที่ยวจากภายนอกนะครับเข้ามาเพราะสถานการณ์ควบคุมโควิดนะครับ พวกผมก็ต้องเข้าป่าอย่างเดียวครับ ไม่ใช่ไม่กลัวกลัวเหมือนกันนะครับ เพราะยิ่งที่สถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ยิ่งน่ากลัวนะครับ หากินแถวๆในบ้านนะครับ ระมัดระวังตัวกันไว้นะครับ กันให้อย่างดีที่สุดเลยนะครับ เพิ่งอยู่บน บนโน่นนะครับขึ้นไปโน่น ขึ้นไปโน่นขึ้นไปประมาณสัก เป็นกิโลนะครับกว่าจะถึงไป ต่ำนะครับแต่ว่าต่ำ มัวฝนอีกแล้วนะครับโน่นมัวฝนอีกแล้ว นั่งสบายเลยนะครับลมเย็นเย็น ที่จริงที่ตรงนี้ตัวจะกินน้ำด้วยนะครับหรือว่ามันมัวฝนก็ไม่รู้นะครับวันนี้ ไปต่อครับ น้องๆอยู่ด้านล่างนู่นนะครับผมเดินขึ้นมาข้างบนนะครับ ครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ ให้กับ โหลนคนตะโหมดด้วยนะครับ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ด้วยนะครับ ทุกการติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกับโหลนคนตะโหมด ที่พึ่งที่พึ่งน่าจะคนละคลิปกันนะครับ อันนี้ดูคลิป ทางที่เดินไปหารังผึ้งนะครับ ครับ ครับขอบคุณครับ